สวัสดีครับ กลับมาพบกับพี่กิตที่ช่องC2Kunครับ คลิปนี้พี่กิตก็จะมาแกะไข่มาจอเร็ตนี่ครับ ไข่มาจอเร็ตนะ ข้างในมันจะเป็นรถเหล็กรถโมเดลนะ ใครชอบเก็บสะสมรถเหล็กครับ มาแกะไข่มาจอเร็ตก็ลุ้นดีเหมือนกันครับ ฟองละ 99 บาท มีจำหน่ายอยู่เซเว่นอีเลฟเว่นนะ วันนี้พี่กิตได้มาเป็นไข่สีฟ้าครับทุกคนเนาะไข่สีฟ้าแล้วก็เป็นรหัสนี้ครับ BK261020 อู้รหัสใหม่มีคันเด็ดด้วยนะอ่ะเดี๋ยวเรามาแกะไปพร้อมกันนะว่าจะเป็นคันไหนอ่ะโอ้โหนะคันสวยๆดีๆเนี่ยเคยได้กับเขาบ้างไหมนะ <laughs> นะครับก็แกะไปหลายฟองแล้วเหมือนกันจะเป็นอะไรมาลุ้นไปพร้อมกันครับทุกคนนะ ไข่ฟ้ารหัสนี้มีอะไร อ่ะมาดูกัน อุ๊บว้า เฮ้ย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 อะไรเนี่ยอะไรเนี่ย ออกบังกระดาษออกมาสิฟึบโอ้ย suzuki jimny ซาแม็กครับทุกคนรอมานานครับ โอ้ นี่ดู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 อุ้ยยังสวย ยังสวยครับทุกคนโอ้ยนี่ suzuki jimny ซาแม็กงานมาจอเร็ตโคตรแจ่ม นะ รายละเอียดมีอะไรใต้ท้องรถมีรายละเอียดบอกนี่ครับ suzuki jimny โอ้โหนะสวยมากเลยครับทุกคน Made in Thailand majorette นะ น่ามาดูที่ด้านหน้ารถเลยเนี่ยนะ ตัวรถอีกจะเป็นสีซาแม็กนะหลังคาเป็นสีดำครับทุกคนสีซาแม็กคือสีของเนื้อโลหะที่เขาเอามาทำรถเหล็กนะครับก็เป็นสีนี้เลยครับก่อนที่จะลงเป็นสีอื่นนะด้านหน้าเราจะเห็นโลโก้ของซูซูกิเขาแล้วครับนี่ครับไฟหน้านะโอ้โหแผงกระจังหน้าโคตรแจ่มนะครับโอ้โห ช่องไฟตัดหมอกรายละเอียดใช้ได้เลยครับทุกคนนะ นี่ด้านข้างโอ้เป็นล้อออฟโรดแบบใหม่ซะด้วยนะล้อเดียวกันกับ Defender ครับล้อออฟโรดนะนี่ครับนี่กระจกมองข้างแล้วมีซุ้มล้อด้วยพี่กิตชอบตรงมีซุ้มล้อนะครับงานมาจอเร็ต jimny เขามีซุ้มล้อด้วยโคตรแจ่มโคตรแจ่มนะภายในนี่กระจกใสนะพวงมาลัยซ้ายครับทุกคนนะครับนี่นะด้านหลังนี่ครับโอ้ยมียางอะไหล่มาให้ด้วยครับตรงนี้นะ นี่มียางอะไหล่มาให้ด้วยนะนี่ไฟท้ายไฟท้ายไฟเบรกดวงที่3โคตรแจ่มเลยนะ นี่นี่นี่โอ้โหนี่มีไฟเลี้ยวตรงนี้ด้วยโคตรแจ่มโคตรแจ่มมาเดี๋ยวลองวิ่งดูครับทุกคนครับ jimny โอ้ใช้ได้ใช้ได้นะ นี่มีกับเขาแล้วครับ suzuki jimny นะ รอมานานครับคันนี้โคตรแจ่มแล้วครับไปหาเก็บกันได้ครับทุกคนครับ เปิดไข่รอบนี้ก็ได้เป็น jimny 3แม็กคันนี้นะครับโคตรแจ่มครับทุกคนไปหาเก็บกันได้ครับ ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้พี่กิตและช่อง C2Kun ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้พี่กิตลาไปก่อนครับทุกคนครับ สวัสดีครับ